สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ประเทศไทยตอน ประเทศไทยนะครับ มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ อ่า บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ทั้งนี้นะครับ เนื่องจากร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขานะครับ ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและก็พื้นที่ลุ่ม ส่วนเกษตรกรเองก็เช่นกันนะครับ ควรเตรียมการป้องกัน และก็ระวังความเสียหายที่อาจสิเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้นำนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะเห็นได้ว่ามื้อนี้ท้องฟ้าก็มีแดดเป็นบางส่วนนะครับ แต่ว่ามีเมฆก็ปกคลุมช่วงบ่ายก็เริ่มหลายขึ้น เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นพบกลุ่มฝนตกกระจายนะครับ ทั่วบริเวณเลยนะครับผม ของสกลนครนะครับ พบกลุ่มฝนตกกระจายเช่นกันนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันนะครับ มื้อนี้คาดหมายไว้ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ คาดหมายไว้ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับผม ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน